ไปค่ะไปดูกล้วยด่างกัน กล้วยด่างต้นละ50,000ต้นละแสน เผื่อจะได้สักต้นค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะมีด่างไหม ดูช่วยกัน มีด่างไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาสวนค่ะ มาเก็บพริก มาเก็บผักไปกินค่ะ แล้วก็ มีข้าวเย็นค่ะ ข้าวเย็นเหลือมานิดนึงจะเอามาให้ปลาค่ะ นี่ค่ะ เป็นปลาทับทิมน้อยค่ะคุณผู้ชม ปกติก็เขาก็ออกลูกแดงเต็มแล้วทีนี้ปลาช่อนค่ะคุณผู้ชมปลาช่อนเข้าไปได้ กินลูกของเขาหมดแล้ว ตัวใหญ่เราก็จับไปกินเกือบหมดแล้วค่ะ ดูซิมีไหมไม่ขึ้นเลยค่ะ อากาศมันก็ร้อนแล้วเนาะนี่ก็เที่ยงวันค่ะบ้านสวนมาเก็บพริก หลานชายตัวน้อยก็ไปโรงเรียนแล้วค่ะ ไปศูนย์แล้วค่ะ ศูนย์เปิดก็ไปศูนย์แล้ว ไปศูนย์2-3 วันแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมพริกนี่ค่ะบ้านสวนจะมาเก็บพริกค่ะ นี่ค่ะพริกต้องเก็บเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมถ้าว่าปล่อยไว้นี่ก็เม็ดเขาก็จะเน่าแล้วก็ร่วงทิ้งไปเฉยๆค่ะ แล้วก็สุกก็ร่วงทิ้ง เราต้องเก็บเรื่อยๆค่ะ ต้นยืนต้นตายก็มีค่ะคุณผู้ชมยืนต้นตายก็มี เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมต้นพริกต้นอะไรก่อน นี่เป็นมะละกอที่ขึ้นกับแปลงผักของเราเนาะนี่ค่ะเป็นลูกแล้วค่ะเราปลูกอะไรทุกอย่างนี่ปลูกผสมผสานแล้วก็ปลูกแบบธรรมชาติ เราไม่ได้ไปเอามะละกอพันธุ์ดีอะไรมาปลูก คือเป็นมะละกอแบบ เรากินแล้วก็หวานไว้แล้วก็ขึ้นนี่ค่ะ 2-3 ต้นพันธุ์ดีที่เรากำลังเอามาปลูกนี่คือแขกนวลค่ะคุณผู้ชมแขกนวล เราเอามาปลูกไว้เพื่อร่มเงา แล้วก็ได้กินสุก แบ่งนกกินด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวนกขุนแผนจะลงมาค่ะคุณผู้ชมฝูงนึงนี่เป็น10ตัวเลยค่ะ นกขุนแผนนี่จะร้องเสียงดังแล้วก็ตัวใหญ่สวยงามมากๆค่ะ นกขุนแผนแล้วก็กาค่ะ กานี่ เป็นสัตว์ที่รบกวนมากๆมะละกอกินหมด อย่าง ของกินเราเนาะเป็นพริกหอมกระเทียมปลาร้าอะไรเนี่ยห้อยไม่ได้เลยนะคะ จิกตีกระจุกกระจุยหมด ต้องเก็บให้เรียบร้อยไม่งั้นกา ทำลายหมดค่ะ พืชผัก ต้นผลไม้เล่นกับลมค่ะ บ้านสวนขออนุญาตเก็บพริกก่อนนะคะ ท่านไหนอยู่ว่างๆก็มาช่วยเก็บพริกหน่อยค่ะ2 ชั่วโมงผ่านไปค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ได้1ตะกร้า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บพริกขี้หนูแล้วก็เก็บผักไปกินค่ะ นี่บ่าย 2แล้วค่ะคุณผู้ชม ใน ส่วนในป่าพริกก็ต้นพริกมันสูงเนาะร้อนร้อน นี่ค่ะ พริกกะเหรี่ยงเม็ดขาว พริกก็ตายไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่าร้อนมากเนาะ ร้อนมากพริกก็ตายไปเรื่อยๆ เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ละค่ะทำสวนผสมผสานพออยู่พอกิน เหลือกินก็ขาย เราไม่ได้วิ่งตาม เงินเนาะ คือเราพอได้อยู่ได้กินมีพืชผัก ได้เก็บกินค่ะ พริกนี่ก็เป็นพริกต้นเดิมเราเนาะเราปลูกแล้วก็เก็บ ไปขายต้นเดิมๆนี่ค่ะ ได้ครั้งละ100 200พอได้ไปซื้อปลาทูปลากระป๋องมากิน พอได้ไปแลกเป็นเงินมาซื้อปลาทูปลากระป๋องค่าน้ำมันรถ นี่ค่ะคุณผู้ชม พออยู่พอกิน วันนี้ได้หนึ่งตะกร้า พริกก็รู้สึกว่าจะมี แมงหวี่ขาวตัวเล็กๆบิน ถ้าเราเอาเหล้าขาวกับยาเส้นที่เราหมักไว้ไปฉีดพ่นก็ไม่ได้ เพราะว่า เหล้าขาวกับยาเส้นมีฤทธิ์ร้อน ฉีดแล้วดอกจะร่วง เม็ด พริกเล็กๆก็จะร่วง พืชผักที่เป็นเม็ดเล็กๆ หรือเป็นดอกนี่ฉีดพ่นไม่ได้เลย เหล้าขาวกับยาเส้นเนี่ยฉีดไม่ได้เลย ฉีดแล้วดอกร่วงหมด ถ้าฉีดก็ฉีดตั้งแต่เขายังไม่เป็นดอก ถ้าเป็นดอกแล้วฉีดไม่ได้เลยค่ะ ดอกร่วงหมด พ่อบ้านฉีดลงดิน ฉีดฆ่า มดแดงไฟ ฉีดฆ่ามดแดงไฟ เอา ฉีดฆ่ามดแดงไฟ พ่อมดแดงไฟขึ้นไปกิน เพี้ย กินเยี่ยวจากเพี้ยแป้ง เดี๋ยวไปเก็บพริกขี้หนูต่อค่ะ ไปค่ะไปดูกล้วยด่างกัน กล้วยด่างต้นละ50,000ต้นละแสน เผื่อจะได้สักต้นค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะมีด่างไหม ดูช่วยกัน มีด่างไหมเอ่ย ต้นนี้ก็ไม่ด่าง มาดูต้นใหญ่ๆนี่ ดูซิต้นใหญ่ๆด่างไหม ต้นใหญ่ก็ไม่ด่าง แม่ไม่ด่างลูกด่างไหมเอ่ย ลูกก็ไม่ด่าง แม่ไม่ด่างลูกก็ไม่ด่าง แม่ไม่ด่างลูกน่าจะด่างมั่งนะ จะได้สักต้น 50,000ก็ยังดี ต้นละ50,000แพงมากเลย นู่นไงด่างไหมคะ อันนั้นใบเขาไหม้แดดร้อนจัด ไม่ใช่ด่าง ใบไหม้ คนที่มีกล้วยขึ้นหลังบ้านแล้วด่างเนี่ยคงจะแบบโชคดีมากๆแล้วค่ะ มันเป็นความโชคดีบางคนเขาก็ปลูกไว้เลย ปลูกไว้เพราะใจรัก แล้วทีนี้มันมีราคาเนาะก็เป็นความโชคดีของเขาเราก็ดีใจด้วยกับเขาละค่ะ เราคงไม่มีโชคเหมือนเขาเนาะ เราก็มุมานะ ดูแลพืชผักของเราไป เราไม่มีโชคเหมือนเขาแล้ว เป็นอะไรหนอใบหงิกหงิก เดินไปก็แอบดูกล้วยไปค่ะคุณผู้ชม แต่มันก็สวยจริงๆนะ ที่กล้วยเขาด่างสวยจริงๆ เราคงไม่มีโชคเหมือนเขาหรอกเนาะ น้อยหนาน้อยก็เริ่มแตกแล้ว น้อยหนาน้อยก็เริ่มแตกแล้วค่ะ ได้พริกหนึ่งตะกร้าแล้วค่ะ นี่ค่ะพริกขี้หนูเอานิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ได้นิดเดียวเพราะบ่ายแล้ว ดอกคาค่ะ ได้ดอกคา ดอกคานี่ค้างคืนก็ไม่ดีค่ะ เนี่ยเขาจะร่วงค่ะคุณผู้ชม เอาไปพอกินนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ดอกคา นี่ค่ะ กระท้อน กระท้อนก็อยู่บนต้นก็เหลือไม่กี่ลูกแล้วที่ห่อ เหลือไม่กี่ลูกละ เดี๋ยวให้พ่อบ้านมาขึ้น เอาไปไว้กิน มีดประจำตำแหน่ง นี่ค่ะมะเขือ พืชผักอย่างอื่นก็ยังไม่โตเนาะ เป็นพวกบัว พวกฟักทอง แตงไทยก็ยังไม่โต ยังไม่เป็นลูกเนาะกำลังล้มเครือ เพราะว่าความแห้งแล้ง เดี๋ยวให้เขาล้มเครือเป็นลูก แตงไทยนี่ต้มกับน้ำพริกก็อร่อยมาก แกงเลียงก็อร่อยมาก นี่ค่ะ เนี่ยต้มกับน้ำพริกค่ะ นี่ค่ะ ได้พริกหนึ่งตะกร้า แล้วก็ดอกคามะเขือ นิดนึงพริกขี้หนูนิดนึง กระท้อนค่ะ บ้านสวนก็จะกลับบ้านละ จะไปดูฟอร์จูนละค่ะบ่าย 3ก็ตาก็ไปรับ เดี๋ยวบ้านสวนก็จะไปดูหลานต่อ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีพืชผักอะไร เป็นยอด ผักกูดก็ไม่ค่อยมียอด ช่วงนี้ไม่ค่อยมียอดค่ะ นี่แหละค่ะ มีแค่นี้แหละ มีมะเขือ มีดอกคา พริกแค่นี้แหละค่ะ ข้าวโพดก็ยังไม่ออกดอก บ้านสวนก็จะจบคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ